ปรับสภาพใกล้เสร็จแล้วครับสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน หกพันหกร้อย นะครับ ก็อัปเดตไปเรื่อยๆ คันนี้เคยลงในช่องไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ อันนี้มาลงรอบที่สองแล้ว ก็อัปเดตต่อนะฮะ มีการขัดเคลือบสีไปแล้วบ้าง ทำอะไรไปแล้วบ้างในคลิปนี้เดี๋ยวแจ้งให้ทราบว่าคันนี้เหลืออะไร แล้วก็มีพิเศษอะไรบ้างคันนี้ผมได้มาจิ้นมานะครับพี่อยากรู้ไหมครับว่าคันนี้พิเศษอะไรบ้าง เข้าไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วีออสมือสองนะครับ อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะครับ แล้วก็วันนี้พี่ๆน่าจำคันนี้ได้นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อ สาม วันก่อน รถเพิ่งเข้ามาวันแรกผมถ่ายไปให้ดูแล้วตอนรถเข้าใหม่นะครับ ใครที่อยากดูตอนรถเข้ามาใหม่ ไปดูได้เลยนะครับ สาม วันก่อนผมลงคลิปไว้แล้ว และวันนี้นะครับปรับสภาพใกล้เสร็จแล้วนะครับ มีการขัดเคลือบสีสปาภายในเรียบร้อย ตอนนี้เหลืองาน สอง ชิ้นที่ยังไม่มาก็คือหัวหมอน เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตอนนี้ใกล้เสร็จบอกเลยว่าสีฉ่ำแล้วก็สวยมากนะครับ คันนี้ไฮไลท์เลยคือไมล์แค่ สามหมื่น นะครับ คันนี้ไมล์แค่ สามหมื่น เดี๋ยวพาไปดูบอดี้รอบคันก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังสำหรับคันนี้นะครับ มีอัปเดตเพิ่มเติมด้วยนะฮะ ใครที่กำลังสนใจอยู่หรือว่าดูคลิปตอนที่รถเข้ามาใหม่กำลังตัดสินใจอยู่มาดูคลิปนี้ต่อได้เลย ผมมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ก็อัปเดตไปพร้อมๆกัน ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา เหลือชิ้นนี้นะฮะ เบิกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ ชิ้นนี้เบิกมาเรียบร้อย ของน่าจะมาวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรไปดูภาพไปดูคลิปวันแรกที่รถเข้ามาได้นะฮะ ไม่ได้มีเก็บงานอะไรเลยคันนี้มีแค่ตัวไฟท้ายนิดเดียวนะครับ อ่ะมาสำหรับคันนี้ก็เป็น Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์เนี่ย สามหมื่นเก้าพัน โลนะครับ เลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน โล เป็นรถปี สิบเก้า นะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มคันนี้ผ่อน หกพันหกร้อยบอดี้สีขาวสีเดิมทุกอย่างเดิมไม่มีงานสีนะครับ ไม่ได้เก็บงานสีเลยสำหรับคันนี้ ไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับแบบนี้ ภายในโคมเนี่ยมีการรมดำมาด้วย แล้วก็ไฟหรี่เนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟ daytime มีมาให้ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นสายตัวรถด้านข้างเดิมๆนะข้างๆนะครับ บอดี้ผิวพรรณรอบคันเดิมหมดมีแค่ขัดเคลือบสีให้อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยด้านนอก ตัวล้อนะครับมีรอยเบียดมานิดนึงตรงนี้เดี๋ยวขัดให้นะ แต่ว่าอาจจะไม่เนียนมากขัดให้ก็จะบางลงเฉยๆนะครับ ก็มีตำหนิมาประมาณนี้แจ้งให้ทราบนะครับ ดิสเบรกหน้าหลัง ให้มาครบแล้วนะครับ ยางรัดมาเป็นดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมใช้ โครงสร้างเดิมด้านใน นะครับ โครงสร้างเดิมด้านใน สปริงโช้คทุกอย่างเดิมนะครับ แล้วก็คันนี้นะผมจะอัปเดตเพิ่มเติมให้นะครับ พอดีผมได้มาจิ้นมาคันนี้ ใครที่ ซื้อคันนี้กับผมนะครับผมแถม warranty ประกันเครื่องเกียร์ ศูนย์โตโยต้าให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ พี่ๆไปเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็เข้าไป maintenance เข้าไป warranty อ่ะทุกอย่างนะฮะ สามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ ผมแถมให้ หนึ่ง ปีคันนี้นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า นะครับมีไฟเลี้ยวในตัวมา กระจกเดิมทุกบานนะครับโครงสร้างเดิม part เดิมสำหรับคันนี้นะครับไม่แตกร้าวหรือว่าเปลี่ยน มาดูได้เลยนะครับกระจกแท้เดิมรอบคันแบบนี้ มือเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะพี่ๆนะแล้วก็ด้านบนหลังคาไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับสวยใสแบบนี้ขัดสีเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับภายในคันนี้ไม่ได้มีเก็บงานอะไรเลยมีแค่ตัวหัวหมอน สองใบเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Vios เนี่ยเป็นทุกคันนะตัวหัวหมอนเนี่ยเขาจะเป็นยุ่ยๆหน่อยนะฮะก็อันนี้เอาไปเก็บงานให้นะครับมีแค่นี้เลย หลักๆไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็คันนี้เนี่ยไมล์วิ่งมาแค่ สามหมื่น โลเองนะครับโครงสร้างเนี่ยผมเคยแกะให้ดูไปแล้วนะตอนที่รถเข้ามาวันแรกนะครับวันนี้ก็จะมารีรันให้ดูอีกรอบหนึ่ง โครงสร้างเดิมนะครับทุกอย่าง ไม่มีริ้วรอยนะฮะ เพจ เดิมนะครับผลิตปีสิบเก้าหัวน็อตฝั่งเสาบี สวยๆ นะครับอ่ะ ใครที่ดูไปแล้วนะคลิปก่อนหน้านี้วันที่รถเข้ามาวันแรกมาดู เพิ่มเติมได้นะครับผมอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ารถจะเสร็จหรือว่าจนกว่าจะมีคนมาจองไปก็จะไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับอ่ะสปอตสวยนะครับ แผงประตู เดิมสวยนะครับไม่มีร่องรอยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับไม่ต้องเก็บงานสำหรับประตู เอ๊บมา ด้านหลังก็สวยเหมือนกันนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน หกพันหกร้อย เท่านั้นเองนะครับพี่ๆถ้าเกิดมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปติดต่อมาได้เลยนะครับเป็นพนักงานบริษัทข้าข้าราชการรัฐวิสาหกิจรับเงินผ่านบัญชีนะติดต่อมานะครับไม่ต้องมีเครดิตไม่ต้องมีคนค้ำออกรถได้ขอรายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ขึ้นไปโอเคไหมครับอ่ะก่อนล็อกประตูด้านหลังสวยๆผู้โดยสารตอนหลังเดี๋ยวพาไปดูรอสักครู่หนึ่งนะครับ ล้อหลังเป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับแล้วก็โครงสร้างด้านใน แห้งสนิทเดิมสวยแบบนี้ นะครับ ใช้ยาวๆนะพี่ๆนะ นอกจากวารันตีศูนย์โตโยต้าที่ผมจะให้ไปแล้วหนึ่งปีนะครับผมมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับของบริษัทเพชรยนต์ให้ไปด้วยนะครับในกรณีที่ลืมกุญแจไว้ในรถนะครับหรือว่าน้ำมันหมดแบตเตอรี่หมดนะครับแบบนี้ สามารถติดต่อ เบอร์ที่ผมให้ไปผมจะแถมไปให้นะครับติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะครับอยู่ที่ไหนก็โทรได้มีบริการช่วยเหลือก็เหมือนมีเพื่อนคู่ใจไปด้วยทุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวารันตีเครื่องยนต์เกียร์ระบบไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นการช่วยเหลือฉุกเฉินผมมีให้ครบเลยหนึ่งปีพี่ๆใช้งานสบายใจได้นะครับ สำหรับด้านท้ายก็มีกล้องถอยมานะครับแล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มีตัวเส้นโครเมียมตัดที่ฝากระโปรงท้ายแบบนี้นะครับตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังยังไม่มีมาให้นะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้พี่ๆดูนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านหลังกันด้วยวันนี้เนี่ยหัวหมอนน่าจะกลับมานะครับวันนี้หัวหมอนสองใบนี้น่าจะกลับมาแล้วก็ไฟท้ายที่เบิกไปเห็นว่าจะเข้ามาวันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนไฟท้ายใหม่นะครับ อึ๊บมา โครงสร้างด้านหลังนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมแบบนี้ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นี่ฮะซีลเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับ แล้วก็ รางน้ำนะครับ รอยเชื่อมรอยต่อรอย spot ต่างๆ ตัวไฟท้ายเนี่ยยังเป็น part เดิมจากสแตนเล่อยู่แบบนี้นะครับ ซ้ายขวา ทุกอย่างมาคือเดิมหมด ตรงไหนเปลี่ยนผมแจ้งนะครับ พี่ๆจะได้ทราบกัน กระจกเดิมทุกบานนะครับ โครงสร้างสวย part รอบคัน part เดิมนะฮะ สบายใจได้เห็นกันตั้งแต่วันแรกที่รถเข้ามา พี่ๆดูรอยแต้ม ซิลิโคนด้านล่างตรงนี้นะ ยังขาวๆอยู่เลยนะครับ ยังไม่เหลืองมาก รถปี สิบเก้า วิ่ง สามหมื่น โลนะครับ ผ่อน หกพันหกร้อย ฟรีดาวน์ได้ body สีขาวสวยๆแบบนี้ ติดต่อมานะฮะ โทรมาหาเต้เบอร์ด้านล่างได้เลย มาดูผู้โดยสารตอนหลังกันหน่อยดีกว่า ภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้าย stitching มาเป็นสีขาวแบบนี้ แล้วก็ตกแต่งภายในจะเป็นสีแชมเปี้ยนหรือว่าสี pink rose gold นะครับ ภายในก็ดูสวยงาม ตัวหัวหมอนด้านหลังเนี่ยสวยใสเลยนะครับ ไม่ได้มีเก็บงานอะไร แล้วก็เบาะด้านหลังเรียกได้ว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพี่ๆ ไม่มีปริไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ ขึ้นมาบนตัวรถสักนิดนึง ฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังเนี่ยจะมีตัวช่องใส่เอกสารนะครับ ตรงนี้เป็นเป๋าจิงโจ้ให้ สองตำแหน่ง ตึงๆนะ ไม่มีหย่อนไม่มีย้วยเลยนะครับ แล้วก็ คอนโซลด้านหน้า สวยงามน่าใช้นะครับ ให้มาครบแล้วฟังก์ชันอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันนะครับ อ่ะ มา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะฮะสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปี สิบเก้า คันนี้นะครับ บอดี้สีขาวเลขไมล์ สามหมื่น warranty ศูนย์โตโยต้าผมมีให้ หนึ่ง ปีนะครับ ไม่ต้องถามกันแถมให้เลย นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ศูนย์โตโยต้าแถวบ้านนะ ก็ยิ่งดีเลยนะครับ แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินมีให้หมดทุกอย่างนะครับ เหมือนมีเพื่อนคู่ใจนะครับ ใช้รถไปด้วย หนึ่ง ปีเต็มใช้งานแบบสบายใจกันไปเลยนะครับอ่ะแผงประตูคนขับตรงนี้กระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับ มือเปิดเป็นแบบสีดำ แล้วก็ traction control มีมานะครับ พับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ เป็น สี ฟ้าตัดด้วยสีขาวนะครับ เลขไมล์ สามหมื่นเก้าพัน โล พวงมาลัยนะครับ สามก้านแบบนี้นะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับ ผ่านพวงมาลัย ตัวไฟหน้าไม่ใช่อัตโนมัตินะครับ ปัดน้ำฝนก็ไม่ใช่อัตโนมัตินะครับ ตัวหน้าจอทัชสกรีนมีมาให้แล้วแท้เดิมโรงงาน แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธมีกล้องถอยมานะครับอ่ะผมให้ดูกล้องถอย นะฮะอ่ะนี่กล้องถอยนะครับ จอเป็นแบบระบบทัชสกรีนนะพี่ๆนะ แล้วก็แอร์ได้มาเป็นแบบออโต้นะครับแอร์ออโต้เป็น single channel ฐานเกียร์เป็นสีดำเป็น no black แบบนี้นะครับ เบรกมือก้านยกแล้วก็ที่พักแขนมีมาให้ ตัวเบาะเนี่ยปีกแน่นๆแบบนี้นะ ไม่มีล้มนะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งแหละว่าคันนี้มีเก็บงานแค่ตัวหัวหมอนเพื่อความสวยงาม เท่านั้นเองที่เหลือเดิมทุกจุดนะครับ สวยแบบนี้ ผ่อน หกพันหกร้อย นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ พี่ๆติดต่อมาหาเต้ได้เลยนะครับ ตัวไฟส่องแผนที่มีมาให้นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ อ่ะ เอิบม่านบังแดด ไม่มีกระจกไม่มีไฟนะครับสำหรับฝั่งผู้โดยสาร แต่ว่าฝั่งคนขับเนี่ยเขามีกระจกมาให้นะครับ แต่ว่าไฟก็ไม่มีเช่นกัน นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากว่าทำความสะอาดล้างห้องเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ไฟท้ายมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็หัวหมอนมาใส่แค่นั้นเลยนะครับ พี่ๆ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ อันนี้ผมเปิดไฟหรี่แล้วนะครับ ไฟหรี่ด้านหน้าก็จะเป็นเป็น แอล อี ดี เส้นสวยๆ แบบนี้หน้าตาคมๆ หล่อๆ นะครับ ผ่อน หกพันหกร้อย ฟรีดาวน์ได้รถไมล์ สามหมื่น นะพี่ๆนะ อ่ะ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหน้าสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะ ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน หกพันหกร้อย นะครับ คันนี้ มาดูห้องเครื่องแล้วก็โครงสร้างด้านหน้ากันหน่อย ด้านหน้าเนี่ยไม่มีงานเก็บเลยนะครับ มาเดิมๆเลย ฝากระโปรงหน้า รูกลมๆต่างๆ พี่ๆดูเอานะ ชัดเจนนะครับ กลมคมทุกเม็ด แล้วก็สติ๊กเกอร์ ข้อควรระวังยังอยู่นะครับ ตัวหัวน็อต ฝากระโปรง ซอกด้านในเบ้าโช้คนะครับ หัวน็อตแก้ม สวยๆแบบนี้ ไล่มานะครับ คานหน้าด้านซ้าย คานหม้อน้ำ ตรงๆแบบนี้นะครับ ตัวคลิปล็อกต่างๆ ไม่มีแตกหัก แล้วก็คานหน้าด้านขวา เบ้าโช้คสติ๊กเกอร์มอกนะครับ ปั๊มโตโยต้าที่ฝากระโปรงด้านหน้า หัวน็อต บอกเลยสภาพนี้เกรด A แน่นอนนะครับ part เดิมเดี๋ยวมีเปลี่ยนแค่ตัวไฟท้ายด้านหลังด้านขวานะครับ ตำแหน่งเดียวแล้วก็หัวหมอนสองใบแค่นั้นเองสำหรับคันนี้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ คันนี้เราเห็นกันตั้งแต่วันแรกแล้วเนาะอยู่กันไปนะครับ จนถึงวันสุดท้ายที่พี่ๆจองเข้ามานะฮะ ก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรตรงไหนเปลี่ยนผมแจ้งให้ทราบทุกอย่างไม่มีหมกเม็ดนะครับ คันนี้แถมประกันเครื่องเกียร์นะครับ วารันตีศูนย์ให้ หนึ่ง ปีเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ผมแถมให้ไปอีก หนึ่ง ปีนะครับ สบายใจได้เหมือนผมนั่งไปด้วยเลย หนึ่ง ปีเต็ม โอเคไหมครับ ยังไงติดต่อมาหาเต้ที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้นะ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ